แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ ยูสวิสฟรังครับจะมีโซนแนวต้านอยู่ที่ราคา 0.89248 โซนแนวต้านที่ 2 นั้นจะอยู่ที่โซนราคา 0.89403 โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่โซนราคา 0.88526 โซนแนวรับที่ 2 นั้นจะอยู่ที่โซนราคา 0.88371 กลยุทธ์ในการเทรดฝั่ง buy นั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 1 หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 2 และรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA buy มาเก็บ TP ที่ราคา 0.88887 Stop Loss นั้นจะอยู่ที่ราคา 0.88303 กลยุทธ์ในการเล่นฝั่ง sell นั้นรอสัญญาณขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 1 หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 2 และรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA Sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA Sell sell กลับลงมาเก็บ TP ที่ราคา 0.88887 Stop Loss อยู่ที่ราคา 0.89471 ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy และฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ USDCHF